สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็เล่นอยู่ทุกวันนะฮะแต่ว่าจะทำ quest ช้าหน่อย ก็เล่นทั้ง ID หลัก ID รองนะก็ทำ quest หมดทุกวันนะก็จะประมาณนี้ในส่วนของผมที่ผมเล่นนะ ตัวนี้ ตอนนี้ 11:50 น.วันนี้วันที่ 23 นะครับ ก็เหลืออีก 8 วันนะ สเตจอีเวนต์จะมาผมก็จะเก็บ รวบรวมขนนกให้มันได้สัก 30,000 นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยขนนกปุ๊บ นี่เราก็มาเล่นทุกวันหรือว่าจะซื้อขนนกก็ได้นะมันก็คุ้มกว่าที่ไปซื้อแบบ10ขนนกไง10เพชรแล้วมันได้แค่100 กว่านะฮะอันนี้ผมขึ้นเลเวล17มันก็เลยขึ้นเป็น105นะครับ เดี๋ยวลองมาคำนวณเล่นนะครับว่าถ้าผมมี 30,000 ขนนกเนี่ยผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ผมจะตีแบบคะแนนแบบน้อยที่สุดนะ30,000 คะแนน เล่นสมมุติเล่นปกติ15ขนนกเนี่ย 2,000 รอบนะครับ แล้วไปคูณด้วย ผมตีแบบน้อยสุดนะ 3,800 คะแนนนะครับ ที่เล่นรอบหนึ่งอ่ะ 3,800 ผมตีแบบน้อยสุดผมก็ได้ประมาณ7ล้านนะ ก็จะประมาณ7 ล้าน 6นะครับ อันนี้ที่ผมคิดเล่นๆไว้นะครับเหลือเวลาอีก8วันในการเก็บขนนกผมก็จะพยายามเอา1 ใน 100ให้ได้นะครับตอนนี้ ก็เลยเก็บขนนกไปเรื่อยก่อน นี่เหลืออะไรบ้างเนี่ยในส่วนของเหรียญผมค่อยอัพทีเดียวแล้วกันนะอันนี้623ละ เดี๋ยวอันนี้ผมค่อยอัพอีกทีทีหลังนะครับ ผมอยากรู้ว่าเหมือนกันเดือนนึงอ่ะผมจะได้ เขาเรียกว่าเหรียญทองเนี่ยได้เดือนหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ได้กี่ร้อย กี่ร้อย M นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้23วันแล้วตอนนี้มี600แล้วครับ รออัพอยู่นะ หลักๆผมก็จะอัพแร่ให้มันเต็มก่อน missile เอาไปที่หลังนะ missile จริงๆมันก็ควรอัพก่อนแล้วก็ระยะชาร์จนะครับ ในส่วนของผมผมจะเน้นพวกไหวพริบพลังอะไรพวกนี้ก่อนนี่ไหวพริบเนี่ยผม83ละ ที่ผมอัพตัวนี้ก่อนก็คือผมเน้นตีป้อมให้มันติด critical นะให้มันแรงขึ้นอ่ะ ไอ้พวกนี้ผมจะอัพเลือดเพราะผมจะเน้น สเตจอีเวนต์ ในเดือนนี้นะครับ เดือนเมื่อกี้นี่ตัวเกมก็ถือว่าจัดการโอเคนะผมก็รอลุ้นอยู่ว่าตัวเกมจะจัดการไหม สรุปก็จัดการไปคนโกงอยู่ที่ 5,401 คนนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากอะ แบบอันดับนี่เลื่อนแบบอย่างเยอะเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะผมก็จะเล่นไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เลเวล17ก็ได้อยู่นะเลเวล17ก็ยังไม่เดือดร้อนนะเรื่องเลเวลเดี๋ยว ขอมีเกียร์มีอะไรก่อนตอนนี้ ในส่วนของ เพชรมี 1,500 นะครับ ถ้าจบลีกอีกรอบนึงก็ได้ประมาณอีก200เพชรนะ ก็จะได้ประมาณ 1,700 ก็ สุ่มได้ 5 รอบอยู่นะครับ 5 รอบ ส่วน อีก 2 รอบตัวการันตีนี่นะน่าจะ จบ สเตจอีเวนต์ บางทีผมก็จะเติมนะ บางทีก็ไม่เติม เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งก่อน ถ้าเปิดไม่ได้เลยนี่ก็คงต้องเติมนะครับ เติมเพื่อเอาตัวการันตีแล้วมา ในส่วนของ buff สเตจอีเวนต์นะครับ เพื่อให้มันได้คะแนนเยอะ แต่ผมคำนวณเล่นๆน่ะ ให้มันได้ 3,800 คะแนนนะ ที่ได้ขั้นต่ำก็ยังได้ 7.6 ล้านนะ ในส่วนของกาชานะครับผม เตรียมตั๋วไว้ 40 ตั๋วนะ ไม่ได้เปิดอะไรเดือนนี้ ถ้าถามว่าในส่วนของโคนี่นักเรียนมันดีไหม ผมว่าในส่วนของโคนี่นักเรียนดีนะครับ เพราะมันกันพายุเนี่ย มันไปติดหน้าป้อมเลยนะ ติดหน้าป้อมปุ๊บ เวลาพัดปุ๊บแล้วมันไม่ไปด้วยอ่ะ พายุอาจจะยิง missile ถล่มแบบ กำจัดทีเดียวกำจัดทั้งกลุ่มมันก็ไม่ได้ มีตัวหนึ่ง มาติดอยู่หน้าป้อมเราเลย ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวที่จัดการมันง่ายหน่อยก็จะเป็นธาตุไม้นะ ซึ่งธาตุไม้ตัวที่โหดก็มีน้อยนะ แต่ว่าถ้ามีคนที่มีไทกะก็จะยิงแรงหน่อย มีไทกะ มีโจอะไรพวกเนี้ย damage แล้วก็เลตเตอร์แมน1นะครับ ที่เห็นหลักๆนะ ก็มี 3 ตัวที่ damage หลักๆเลย โอเค มาดูในส่วนของ PV ผมบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ตีบ้างไม่ตีบ้างนะ ก็เลือกหาไปเรื่อยนะครับ อันนี้ตีเนี่ยก็ดูเลเวลก็น่าจะรู้กันนะครับ ผมเลือกตี โอเค หาคนสู้ต่อไปดีกว่า ซากุระกับ โอ้โหนี่คงไม่ไหว ซากุระแล้วก็โคนี่มาเฮราสึเดี๋ยวตีให้ดูทั้ง2รอบนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าเดือนนี้ เดือนเมษายนเนี่ยผมก็จะปั้น ในส่วนของโคนี่มาเฮราสึไม่ใช่ดิ โยมิพูดผิดโยมิก็จะปั้นเป็น Hyper Master นะครับ หาตัวกัน เดี๋ยวมันหาทีมสู้ยากครับรีมันเสียเวลาบางทีผม ไม่ตีทั้งวันแล้วค่อยมาตีทีนึงนะ นี่โดนตีล่วงระนาวเนี่ยแล้วค่อยมาเลือกตีทีนึง มันจะหาคนที่โหดๆเขาจะได้ขึ้นไปก่อนไงผมจะได้สู้กับคนที่ทีมกลางๆหน่อย โอ้โหเนี่ยตัวนักบินมานี่ก็หนักเลย ซากุระ อันนี้เดี๋ยวผมลองสู้ดูนะแต่ว่าน่าจะแพ้นะ โอกาสแต่ว่าผมอยากให้เห็นโคนี่นักเรียนนะครับมัธยมปลายมันก็โอเคอ่ะ มันใช้เวลาพัดเนี่ยมันก็มีโอกาสติดดีอยู่นะ ช่วงนี้อ่ะโอเคลองดู แต่ผมก็รู้ว่าผมโอกาสชนะมีน้อยอ่ะทีมนี้ เจอคาริสเจอซากุระเนี่ย ก็หนักอยู่ ตัวข้างบนนี้ก็หนักนะทีมนี้ เราต้องปล่อยเน้นตัวสตันไปไทกะไปก่อน แต่ว่าหลักๆเลยเราจะแพ้ตัวข้างบนก่อนเนี่ย ตีรัวๆเลย รอดู ให้เลือดจะน้อยเราค่อยพัดนะ โอ้โห ตัวยิงเราไปละ เขาพัดก่อน มันจะติดไหมเนี่ย โอเคไม่ติดนะครับ โอ้โห รอดไป ยิงไป ข้างล่างเราติดไว้ก่อน โอเคยังพอได้นะ เหลือข้างบนงานงอกแล้ว แต่ว่าข้างบนเราก็พอจัดการได้นะครับ เพราะว่าเราไปติดหน้าป้อมเขา skill มันไม่ถึงตัวธนูเรา กด auto ดีกว่า มายิง4ตัว ใครจะแตกก่อนกัน เรียบร้อย ชนะไปละ ขอดูเกียร์นิดนึงนะครับ แต่ว่าดูบางๆอยู่นะ ในส่วนของ โอ้โห เกียร์ไม่บางนะ เกียร์โหดเลยแหละ แต่ก็อย่างว่าก็แพ้ทางธาตุนะ บอสจระเข้ก็ skill แรงอยู่นะ คาริสก็ยังมีตัว ไทกะเป่าได้นะครับ ธาตุไฟผมยังไม่มีตัวโหดครับ ก็คงใช้ดารุมะต่อไปก่อน สู้ทีมต่อไปเดี๋ยว โอ้โห เอาไม่อยู่นะทีนี้ ก็คือตัวข้างบนนี้ล้วงแตกเลยนะ แต่ว่าข้างล่างเราผมพอได้นะฮะ มี reset skill ด้วยเหมือนกันเนี่ย ลองดูฮะ แต่ว่าผมคิดว่าผมแพ้ข้างบนนะ ข้างล่างก็จะแพ้เบาตัวตลกนะครับ ลองดูก่อน มันต้องเสี่ยงกันหน่อย โอเคมาเมื่อกี้เนี่ย อินุยาชะเดินโดนเป่าหายนะครับ นี่โอ้โห ผมว่าแล้วไง เนี่ยจะแพ้เบาตัวตลก ข้างบนก็จะแพ้ในส่วนของ ไอ้ เขาเรียกว่าเชลลี่แม่มด โอเค เข้าไปก่อน ไทกะเป่าไป โอเคครับ โอ้โห มี เฮ้ย เรายื้อได้เฉยเหรอ ยังได้ครับ ยังได้ ไทกะเราแรงอยู่ อย่างน้อยเราก็มีไทกะนะ ไว้เป่าแบบเป่าตัวตลกเนี่ย ชนะทางธาตุอยู่แล้ว โอเค ได้อยู่ คิดว่าจะแพ้นะ รอบนี้ โอ้โห ดันชนะได้เฉย เรียบร้อยนะครับ ตีไปอีกรอบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวขอดู ทีมนิดนึงนะครับ อ๋อเขาไม่ถูกท่านะถ้าไปใส่ในเบลล่าผมเจอแล้วเกียร์แบบนี้เลยอะ ใส่เบลล่าแล้ว damage 400% นะโอ้โหทุบ ป้อมผมเนี่ย 4 ครั้ง 5 ครั้งหายนะโอ้โหอย่างแรง ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมันเบลล่ามันตีแรงกว่าไงไม่รู้ แต่ว่า ตัวนี้มันดาบปลุกพลังมันก็ไม่ตรงสายนะครับ แต่ถ้าใส่เป็นสายพลังนี่ก็จะแรง เกียร์โอเคนะ นี่ขนาดเลือด70 ล้านนะครับ โดนไทกะเป่าทีเดียวหายนะเดี๋ยวขอดูใหม่นะครับ มันแพ้ทางธาตุไง ไทกะเป่าทีเดียวก็หายได้เหมือนกันเนี่ยฮะอินุยาชะ มาปุ๊บเนี่ยตายเลยครับเนี่ยทีเดียวเลือด70 ล้านนะ ไทกะขอดู damage ไทกะนิดนึงนะครับ เนี่ยผมก็ใส่เกียร์ 3.9 ล้านนะครับ เกือบ4 ล้าน เกียร์ก็ประมาณนี้นะ มี7 ดาว1ชิ้น ชิ้นนี้ก็ให้มันถึกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เลือด40 ล้านให้มันถึกหน่อย ก็จะได้ตายยากๆมาขออีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ไป โหทีมนี้ก็จะหนักเกินอยู่นะ ธาตุไฟ ตัวป่วนผมน่าจะเป็นเคโรโร ธาตุไฟผมยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมจะแพ้ก็จะแพ้เนี่ย2ตัวนี้ เคโรโรแล้วก็ในส่วนของคนนี้เศรษฐีนะครับเดี๋ยวลองดูนะ มีโอกาสชนะน้อย แต่ว่าก็ยังมีพอมีโอกาส เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า อันนี้เขาไม่มีที่เขาไม่มีนักบินใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ หรือว่าผมดูผิดมาเนี่ยถ้าดูผิดจะชิบหายเลยนะ โอเคไม่มีนะ ยิงไป อย่างน้อยเรามีอลิสตีกินะครับ รี skill ยาวๆเสกไปเสกโอ้โหคิริวต่อยที โอ้โหคิริวมึงใส่หาคีเกาะ ต่อยแรงจัดเลย กดโล่ไปครับ ยิงไป จะสังเกตว่านะครับโคนี่เศรษฐีก็จะตายยากนิดนึงนะธาตุไฟผมยังไม่โหดนะธาตุไฟยังไม่มีตัวโหดเท่าไหร่ ดารุมะ มันก็โหดอยู่นะครับแต่ว่ามันตัวมันเก่าไปแล้ว แต่ว่า damage กายยังแรงอยู่แต่มันไม่ทะลุอมตะไงประเด็นถ้าเขามีอมตะนี่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยชนะไปนะ ก็ชนะทั้งหมด 12 ครั้งแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ ID หลักขอดูตำนานนิดนึง ขอไปถึงไหนกันละ บางคนก็เลเวล 60 ก็มีมั้งเนี่ย 30 เฮ้ย คนเลเวลเยอะสุดอยู่ไหนนะ รู้สึกว่าเห็นแวบๆนะ 47 แล้วนะครับ นี่แบบน่าจะซื้อแบบ กระจุยกระจายซื้อรอบ ก็จะประมาณเนี้ย 47 แล้วผม 17 พอละ รออัพไปเรื่อยดีกว่า อัพ ในส่วนของ missile ขออัพไว้ที่หลังดีกว่าครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของ สเตจอีเวนต์ อาจจะลองติด1ใน100ให้ได้ก็พอแล้ว ในส่วนของ TK Ranger เขาทำไปรอบนึงตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย แต่ว่าผม ไม่มีขนนกอ่ะ ก็เลยไม่ทำ แต่ว่ารอบนี้มามีด่านสเตจพิเศษมา โอ้เก็บขนนกรัวๆตอนนี้ อย่างน้อยเราซื้อรอบ วันละ1รอบก็พอละ ในส่วนของด่าน6ก็พอเนี่ย ผมได้วันละ 1,000 กว่าขนนกนะครับ มีอีก8วันเนี่ยผมว่าผมมีประมาณ 33,000 อ่ะ ผมตีไว้ได้ 33,000 คะแนน ไอ้ 33,000 ขนนก ผมได้800 ไอ้8ล้าน M เนี่ย ไอ้ 8M เนี่ยผมก็อยู่ได้ละ 8M ผมจะทำคะแนนให้มันได้สัก 10M นะครับ สเตจอีเวนต์ ดูอันดับ100ดีกว่า อันนี้ที่เขาตัดโปรไปปุ๊บทีแรกมา19ล้านเลยนะ ตัดคนโกงไปปุ๊บเหลือแค่8ล้านนะครับ รอบในเดือนของ นี่เดือนอะไรเดือนมกราเอ้ยเดือนมกราถูกละมกรากุมภากุมภา สับสนละ12ล้าน รอบนี้ยังมีโปรอยู่นะครับ รอบนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ตัดให้นะ เนี่ยผมอยู่อันดับ556 แล้วผมก็อยู่556เช่นเดิมนะ 3ล้านคะแนนยังไม่ติด1ใน500เลย อันนี้ รอบที่7ผมไม่ได้นะครับ ช่วงหนึ่งมันมีอะไรติดบั๊กอะไรนั่นแหละ ก็ใช้บั๊กตามเขานะครับ แล้วคะแนนได้เยอะแต่ว่าไม่ได้ของรางวัล ก็พลาดไป มาดูรอบนี้ โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่จัดการโปรนะ ก็เห็นได้ชัดเลยฮะ อันนี้ยังอยู่9ล้านนะ เฉลี่ยผมตีไว้อะ อันนี้ในรอบโคลโบนะฮะ น่าจะรอบโคลโบ อันนี้ก็ มาดูอันดับ ตีไว้สัก ผมต้องทำให้ได้ประมาณ 10 ล้านนะ ชัวร์ๆไว้ก่อน อันนี้ก็ 11 ล้าน เดี๋ยวผมชัวร์ๆไว้ก่อน เดี๋ยวรีบเก็บขนนกแล้วรีบเล่นนะครับ ผมจะทำให้มันได้สัก 10 ล้านก็ถือว่าโอเค 10 ต้องให้มันได้ 10 ล้านอ่ะ ถึงจะอยู่ตัว ถ้าไม่ได้ยังไงก็ค่อยอัดรูบี้เข้าไปนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ